สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาจ้ะ มาจ้ะ วันนี้คนมาแต่ไสบุหลาย หิวข้าวจ้ะพี่น้อง คนหลายหลายจ้ะ ไปกินข้าวนำกุ้งเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในห้าง Cosmo จ้ะพี่น้อง เบิ่ง ว้าว คนหลายหลายพี่น้อง ไปเลยจ้า ไปกินด้วยกันจ้ะพี่น้อง
มาทางนี้
เบิ่งบรรยากาศจ้ะพี่น้อง
มาเร็ว อ้อมมานี่ มาใส่เปิ้ล เร็วๆ โอ้ย ยืน
ไปเลยจ้า มาหมุนตำส้มคือเก่าจ้ะพี่น้อง ไปกินส้มตำกัน
ใส่รองเท้า
เดี๋ยวแม่สั่งส้มตำก่อน หมุนตำส้มก่อนพี่น้อง ว้าว ตำไทย
ร้อนลูก
ลาบหมู ต้มแซ่บจ้ะพี่น้อง ตำปลาจ้า มาเด้อจ้ะ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อจ้า ตำไทย ตำไทย ตำไทยอ่าน โอ้ย เดี๋ยวบ่เห็น ตำไทย ไข่เค็มจ้ะพี่น้อง ลาบหมู ชิมให้พี่น้องเบิ่งอัน อร่อย เอากินผักกับพี่น้อง สด ตำ
ดูลูกมันกินปลา กินปลา
ฝากกดไลค์กดแชร์โบ้กุ้งออนทัวร์เด้อจ้าพี่น้องเด้อ